เพิ่มพลังให้ทุกการเจาะนะครับกับ HORY สว่านไร้สายนะครับ 299 โวลต์นะครับรุ่น H09 นะครับสีเหลืองนะฮะ ตัวช่วยที่ช่างมืออาชีพเลือกใช้นะครับพกพาสะดวกครบทุกฟังก์ชันนะครับ แบตอึดนะครับงานไหน งานหนักแค่ไหนก็เอาอยู่นะครับ ขอแนะนำเลยครับ HORY นะครับเป็นสว่านไร้สาย 299 โวลต์นะครับรุ่น H09 สีเหลืองนะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมกับเทคโนโลยี 3 ระบบ สุดล้ำนะครับ ครบครันทุกฟังก์ชันของการใช้งานนะครับ สามารถเจาะกระแทก เจาะปูน เจาะไม้ เจาะเหล็ก รวมถึงขันน็อตและสกรูได้อย่างง่ายดายครับ ด้วยระบบปรับแรงดันถึง 25 ระดับนะครับ แบตเตอรี่นะครับเป็นแบตเตอรี่ ลิไอออนนะครับ 299 โวลต์จำนวน 2 ก้อนนะฮะแถมฟรีชาร์จเร็ว และตอบสนองนะครับ ไม่มีสะดุดนะครับ ไม่มีสายไฟให้รบกวนสะดวกต่อการใช้ในงานพื้นที่จำกัดนะครับ มาดูคุณสมบัติเด่นของตัวนี้กันนะครับ ระบบกระแทกเพิ่มพลังในการเจาะนะครับ ให้คุณเจาะได้อย่างแม่นยำและมีประสิทธิภาพครับผม มาพร้อมกับLED ส่องแสงสว่างนะครับ ให้คุณทำงานในที่มืดได้อย่างปลอดภัยนะครับ ชุดอุปกรณ์เสริมครบ 32 ชิ้นนะครับ พร้อมกับกล่องเก็บเครื่องมือการกระแทกทนทานและก็พกพาได้สะดวกครับ น้ำหนักเบาครับเพียง 2.8 กิโลกรัม จับถนัดมือนะครับ ใช้งานง่ายสำหรับทั้งมืออาชีพมือสมัครเล่น หรือ DIY นะครับ รับประกันสินค้ามาพร้อมกับการรับประกัน 6 เดือนนะครับ หากพบปัญหาเราพร้อมให้การดูแลท่านนะครับ อย่าพลาดนะครับ สว่านที่พร้อมใช้ทุกงานช่างนะครับ คล่องตัวทุกการใช้งานต้อง HORY นะครับ รุ่น H09 นะครับ คลิกชมรายละเอียดเพิ่มเติม และกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้ครับ